ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราเห็นข่าวการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคากาแฟเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ราคากาแฟจะพุ่งสูงขึ้นต่อไปอีกนะครับอะไรเป็นสาเหตุนะครับผมวันนี้ผมหยิบข้อมูลของ New York Times มาเล่าให้ฟังนะครับก็บอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยทำให้ปริมาณกาแฟทั่วโลกเกิดการตึงตัวนะครับทำให้ราคากาแฟพุ่งสูงขึ้นบ่อยครั้งนะครับเช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสินค้าอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นโกโก้น้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำส้มนะครับความต้องการกาแฟทั่วโลกยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาราคากาแฟในตลาดแห่งหนึ่งเนี่ยพุ่งทะลุระดับสูงสุดในรอบเกือบ ห้าสิบ ปีเลยนะครับแม้ว่าแนวโน้มราคาอาจจะลดลงได้ในระยะถัดไปนะครับแต่ความผันผวนดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อธุรกิจกาแฟและก็ความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่ปลูกกาแฟด้วยนะครับกาแฟนับว่าเป็นเครื่องดื่มที่คนทั่วโลกบริโภคมากที่สุดแต่จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยสามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่เฉพาะเจาะจงมากเท่านั้นนะครับซึ่งต้องมีสภาพอากาศแบบหมอกหนาชื้นแล้วก็ร้อนชื้นนะมีดินที่อุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคสหรัฐอเมริกาผลิตกาแฟในประเทศได้เพียงเล็กน้อยอย่างเช่นในรัฐฮาวายก็มีการปลูกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำเข้าเมล็ดกาแฟรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะครับแหล่งผลิตกาแฟที่ไม่เพียงพอทำให้ราคากาแฟทั่วโลกผันผวนเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนั่นเองนะครับตามข้อมูลของกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกาก็พบว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตกาแฟทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม มาจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าและบราซิลเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดนะครับแต่ภัยแล้งที่รุนแรงในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาทำให้การเก็บเกี่ยวปกติในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนเกิดความเสียหายส่งผลกระทบในปีถัดไปด้วยนะครับผมในเวียดนามเองนะครับภัยแล้งรุนแรงตามมาด้วยฝนตกหนักก็ส่งผลให้เวียดนามซึ่งเป็นแหล่งกาแฟโรบัสต้าใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยก็ได้รับความเสียหายโดยกาแฟโรบัสต้านะครับเป็นพันธุ์กาแฟที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับสองของโลกแล้วก็มักจะเป็นส่วนผสมของกาแฟสำเร็จรูปนะครับความกังวลเกี่ยวกับพืชกาแฟนะสะท้อนออกมาให้เห็นด้วยความผันผวนของตลาดกาแฟนะครับราคาขายส่งของเมล็ดกาแฟพุ่งสูงขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับราคาล่วงหน้าของเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแล้วก็ราคาที่ผู้ซื้อจากประเทศผู้ผลิตส่งออกไปยังท่าเรือของสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยพุ่งขึ้นมากกว่า สามจุดสาม ดอลลาร์ต่อปอนด์นะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะทำลายสถิติสูงสุดในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ที่ Capital Economics นะครับคุณเดวิดออกซี่เนี่ยเขาก็บอกว่าในอดีตเนี่ยราคากาแฟจะลดลงก็ต่อเมื่ออุปทานดีขึ้นแล้วก็มีสต็อกเพียงพอนะครับสภาพอากาศที่แปรปรวนรุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้นก็ส่งผลให้ราคากาแฟผันผวนในปี สอง พันสิบเอ็ด ราคากาแฟพุ่งสูงขึ้นจากภัยแล้งแล้วก็ฝนตกหนักในหลายประเทศทำให้การผลิตกาแฟนั้นลดลงแม้ว่าผลผลิตจะลดลงแต่ความต้องการทั่วโลกกลับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการบริโภคกาแฟในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นรายงานของกระทรวงเกษตรสหรัฐเนี่ยเขาระบุเมื่อเดือนมิถุนายนว่าการบริโภคกาแฟในจีนเพิ่มขึ้นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆด้วยเช่นกันที่ส่งผลต่อราคากาแฟที่พุ่งสูงขึ้นอย่างเช่นปัญหาคอขวดในระบบ supply chain นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด แล้วก็บวกกับความไม่มั่นคงทางการเมืองในอเมริกาใต้นะครับทำให้การส่งออกชะลอตัวตรงนี้ก็มีผลต่อราคากาแฟที่พุ่งสูงขึ้นตรงนี้เองเนี่ยแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงแต่บริษัทหลายแห่งก็เตรียมที่จะปรับขึ้นราคากาแฟนะครับอย่างบริษัทเนสเล่เขาก็ประกาศว่ามีแผนที่จะขึ้นราคากาแฟในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับแล้วก็ลดขนาดบรรจุภัณฑ์ลงด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญที่ทำการวิจัยเรื่องกาแฟจากมหาวิทยาลัยรัตเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าพืชกาแฟของบราซิลอาจต้องใช้เวลานานถึงสองปีที่จะฟื้นตัวจากภัยแล้งนะความกังวลว่าราคากาแฟจะมีแนวโน้มขาขึ้นต่อไปนะครับเช่นเดียวกับพืชอื่นๆที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต้นกาแฟจะเติบโตได้น้อยลงเมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้นรวมถึงกิจกรรมของมนุษย์อย่างเช่นการตัดไม้ทำลายป่ายังคงคุกคามอุตสาหกรรมกาแฟต่อไปนะครับ ข้อมูลล่าสุดจาก ไอ เอ็น จี เขาระบุออกมานะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยราคาโกโก้ก็พุ่งสูงขึ้นเหมือนกันราคาโกโก้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากกว่ากาแฟนะครับราคาโกโก้เนี่ยพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขณะที่ราคากาแฟพุ่งสูงขึ้น หกสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าเกษตรสองตัวที่ราคาสูงมากที่สุดในโลกนะครับผมหลังจากการขาดแคลนรุนแรงนะครับโดยในเดือนธันวาคมเนี่ยราคากาแฟขึ้นไปอยู่ระดับสูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดห้า ดอลลาร์ต่อปอนด์นะครับผมก็เรียกว่าราคาขึ้นไปสูงเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยทาง Business Insider เขาก็รายงานด้วยเขาบอกว่าราคากาแฟที่มันพุ่งสูงขึ้นนะทำให้เกิดการกักตุนแล้วก็แย่งชิงสินค้านะครับเอ่อเขาบอกว่าเกษตรกรในบราซิลเนี่ยซึ่งผลิตเมล็ดกาแฟอาราบิก้าเกือบครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยลังเลที่จะขายเมล็ดกาแฟของตนออกมานะเนื่องจากราคากาแฟได้เพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเช่นเดียวกับเกษตรกรในเวียดนามนะครับเขาก็ต้องการที่จะปรับราคาขายเพิ่มขึ้นผู้ปลูกกาแฟรายใหญ่อื่นๆรวมถึงโคลัมเบียซึ่งเป็นผู้ผลิตกาแฟอาราบิก้ารายใหญ่เป็นอันดับสองเนี่ยแล้วก็ฮอนดูรัสตรงนี้เขาก็เผชิญกับสภาพอากาศเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นนอกจากเรื่องของสภาพภูมิอากาศนอกจากเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงฝนตกน้ำท่วมแล้วก็ที่ทำให้เกิดการเพาะปลูกประสบปัญหาเนี่ย ตรงนี้เองมันมีประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่ทำให้ราคามันเพิ่มสูงขึ้นก็คือว่าการที่ทรัมป์อาจจะเก็บภาษีนั่นเองนะครับเขาบอกว่าความต้องการกาแฟทั่วโลกเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมากในหมู่ผู้ดื่มกาแฟประจำวันนะครับซึ่งทำให้เกิดปัญหาด้าน supply chain นะครับคุณคริสโตเฟอร์ถังนะศาสตราจารย์ด้านการจัดการห่วงโซ่อุปทานที่ ยู ซี แอล เอ เขาบอกว่ารสนิยมการดื่มกาแฟที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้คนเนี่ยอาจส่งผลต่อราคาอาราบิก้าที่สูงขึ้นได้เช่นกันเนื่องจากผู้บริโภคมองหาเครื่องดื่มรสชาติพิเศษที่ใช้กาแฟอาราบิก้านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกกาแฟก็ต้องใช้เวลาหลายปีในการปลูกนะครับก่อนที่จะเก็บเกี่ยวได้ แล้วก็ในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์เขาสัญญาว่าจะเก็บภาษีศุลกากรสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับแต่หลังจากการเลือกตั้งเนี่ยทรัมป์เขาประกาศในการจัดเก็บภาษีประเทศแคนาดาเม็กซิโกและจีนเท่านั้นแต่หากภาษีของทรัมป์เนี่ยขยายไปยังประเทศอื่นๆอย่างเช่นบราซิลโคลัมเบียและเวียดนามสินค้านำเข้าอย่างกาแฟก็จะโดนด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเรื่องของภาษีการค้าของทรัมป์นะครับตรงนี้ก็น่าจับตาดูนะอาจจะมีผลต่อกาแฟเข้าไปด้วยในขณะที่บรรดาร้านกาแฟก็ต้องรับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้นนะตามระบบห่วงโซ่อุปทานแล้วก็แน่นอนว่ามันจะมาถึงผู้บริโภคที่จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไปด้วยอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เองทำให้ชาวอเมริกันบางส่วนกำลังกักตุนผลิตภัณฑ์ต่างๆเอาไว้รวมถึงกาแฟด้วยนะก่อนที่ทรัมป์จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองนะครับเนื่องจากหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีที่สูงขึ้นนะครับไม่ใช่แค่คนอเมริกันนะครับเขายังรายงานด้วยว่าชาวยุโรปก็กักตุนสินค้าเหมือนกันเพราะเขาบอกว่ามันมีกฎหมายฉบับหนึ่งของยุโรปออกมาก็คือกฎหมายการนำเข้าสินค้าอย่างเช่นกาแฟเนี่ยมันจะต้องได้รับการยืนยันพิสูจน์ว่าสินค้าที่นำเข้ามาในสหภาพยุโรปไม่ได้ปลูกบนพื้นที่ที่ทำลายป่านะครับผมก็ทำให้เกิดการกักตุนกาแฟเหมือนกันรวมไปถึงเรื่องของการเข้ามาเก็งกำไรด้วยนะครับนอกจากราคากาแฟที่สูงขึ้นเนี่ยมันทำให้บรรดากองทุนเนี่ยเขาเข้ามาเก็งกำไรในตลาดซื้อขายล่วงหน้าของผลิตภัณฑ์กาแฟด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคามันผันผวนนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับผมอ่านี่เรื่องของราคากาแฟนะครับที่มันเป็น commodity ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็คอกาแฟทั้งหลายผู้บริโภคทั้งหลายก็เตรียมตัวรับมือนะครับอาจจะต้อง ดื่มกาแฟกันราคาแพงขึ้นนะผมเอง